สวัสดีค่ะแม่นกค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นกอีกคือเก่าค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ตอนนี้ต้นหมดครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาเลขแม่นกเข่าค่ะท่านผู้ชม
เป็นบทท่านผู้ชมเก้าแปดเก้าแปด
ค่ะอามาตาพีนั่งค่ะคุณแม่
ฝันเห็นปีงเนาะครับเนาะปีงจับขาเพิ่นว่า
ค่ะ คุณแม่เพิ่นไหมาเนาะค่ะเก้าแปดศูนย์แล้วก็เก้าแปด
ครับ
จ้าตรงๆค่ะคุณแม่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำค่ะ นี่ค่ะเป็นเลข
นี่เป็นคลิปนี่เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะ
ของคุณแม่ในคลิปแรกเนาะค่ะ
ครับอ่ะบัดนี้คลิปที่สองบัดนี้คลิปที่สอง
คลิปที่สองเนาะค่ะคลิปที่สองค่ะ
อันนี้ อันนี้เพิ่นมาย้ำบัดนี้
เพิ่นมาย่ำเนาะค่ะ
มาย้ำ
เจ้าที่เพิ่นนำมาย่ำเนาะค่ะ
ครับ
เจ้าที่ผีไฮผีหน้านำมาย่ำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไหมาหาสามศูนย์เนาะค่ะ เข่าสามโตค่ะ
สามตัวจังๆครับ
ค่ะ เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ
ครับอันนี้ภาษีว่า
เพราะว่าแม่นกนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมต่อวิกต่องวดฝันแต่ว่าฝันบ่ยาวแม่นบ่คะคุณแม่
ครับ
แม่นฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆคุณแม่เพิ่นว่าค่ะ ฝันจังไดเนาะคือว่าฝันสั้นๆ
โอ้ยเขาเขาหาอีหยังมาให้เมื่อคืนนี่
อืม
อืม
จักแม่นเฮ็ดจักแม่นหยังเต็มกระตา
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นว่ามาให้ไผล่ะบ่ได้ให้ไผแล้วมาให้แต่ตู้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ป้งไว้ในหน้าเฮือน
ค่ะ
มันหลายแห่งก็เลยถามมายันเพิ่นว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นว่าบ่ได้ให้ไผดอกให้แต่ตู้ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ อันหาบนี่ไม่หาบหรือว่ากระตานี่เป็นแบบสมัยโบราณนี่บ่ค่ะคุณแม่
เออกระตาผ้ายสมัยเก่าน่ะล่ะ
อืมมีไม้ข้านพร้อม
ไม่ข้านก็ไม่ข้านสมัยเก่าเฮาน่ะล่ะ
โอ้ บาดนี้คนที่หาบมาให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
เฒ่าบ่
ประมาณหกสิบสามย่ายนี่ละ
ประมาณหกสิบอืมประมาณหกสิบกว่าเนาะค่ะ
หกสิบห้านี่ละ
อายุก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าค่ะ คุณแม่ค่ะ เป็นผู้เฒ่าแล้วหาบของมาให้แต่ว่าบ่มั่นใจแม่นบอกว่าในในกระตาน่ะเป็นหยัง
ในกระตาจักมันยังมันลงเงาที่ขิงแบบลงจ่อย
อ
เดี๋ยืวหัวแต่ว่าเต็มกระตาเลย
ม
หูอยู่ได้คนที่แหลกน่ะ
ครับ
ไอ้ยังในกระตาก็หูที่ขิงมันลงมิสลีโอ้ยน่านาย
โอ้
ปัญหามาให้อยู่ใช่เหรอคุณแม่
ดิวะ ว่าหาไปทางไม่ได้แต่ซอยก็ไปแวหันขึ้นไปโป่งในหนาเหือน
อืม
โอ้ปงเวลางานเลย
มอง มองไปยืนทายน่ะล่ะ
โอ
ครับ
้
หนางานเลยครับบ้านเลขที่เท่าไหร่คุณแม่บ้านเลขที่
บันทีหนึ่งสองสาม
หนึ่งที่หนึ่งสองสาม
บัญชีหนึ่งสองสาม
อายุแม่จักปีครับอายุแม่
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีเนาะ
ค่ะ บานนี้เลขตีจากฝันนี่คุณแม่สิให้ตัวใดนอ
มักตัวใดเนาะคุณแม่
ถ้าสิให้ตีให้จากหาบนี่
หามเลยกระตาเนาะ
ห้าศูนย์กับกับศูนย์ห้าศูนย์นี่ละ
ครับ
ห้าศูนย์กับศูนย์ห้าศูนย์นี่ละ
ครับ
แม่มากกว่า
ค่ะ
แม่มักเนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่หาบมานี่เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่าตัวรุ่นใหญ่เนาะ
ถือว่าเป็นเก่าศูนย์
อืม
ก็เก่าศูนย์
ศูนย์เก่าศูนย์สมมติว่าคุณแม่ครับ มันก็ตีไปหลายตัวเนาะหาบกระตาเนาะ
เออ
ค่ะ
ผู้เฒ่าหาบกระตามาให้
ค่ะ คุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ
กะ ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะเลขตีจากฝันคุณแม่เพิ่นให้เนาะค่ะ
ครับ
ติดไว้นำก็คือศูนย์เก้าศูนย์เนาะค่ะเพราะว่ากระตานี่เป็นกลมๆเป็นหน่วยกลมๆเนาะค่ะสองฝั่ง
ครับ
แล้วคนอยู่กลางนี่เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะน้ำเก่าอยู่แล้วค่ะ
อืม
ใส่ทางกลางไว้เนาะค่ะเป็นศูนย์เก้าศูนย์เนาะค่ะอีก อีกตัวเลขหนึ่งที่คุณแม่เพิ่นมากเนาะค่ะก็คือศูนย์ห้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
กระตาสองหน่วยนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็หานี่เป็นน้ำของหาบเนาะค่ะหาบนี่เป็นหาเพิ่นว่าค่ะหอหีบเนาะค่ะเป็นหาเป็นหกก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นเลือกหาเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมักหาค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็นศูนย์ห้าศูนย์เนาะค่ะกติดบ้านเลขที่ไปนำเนาะบ้านเลขที่ของคุณแม่เพราะว่าผู้เฒ่าผู้นั้นหาบของไปว่างไว้หน้าบ้านเพิ่นไปให้คุณแม่เนาะค่ะว่างที่ไว้หน้าบ้านเลยก็คือบ้านเลขที่หนึ่งสองสามค่ะส่วนหกห้านี่เป็นอายุของคุณแม่เนาะค่ะเพิ่นหายมาค่ะอายุของคุณแม่หกสิบห้าปีก็ติดไว้นำเนาะค่ะ
ครับ
ในคลิปแรกค่ะ ฝันสั่นๆเพิ่นว่าสั่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นผู้เฒ่าหาบของมาให้เต็มกระตาเพิ่นว่า ถามว่าเอามาให้ไผเอามาให้คุณแม่เพิ่นว่าบ่คะคุณแม่
แม่น
เอามาให้คุณแม่ว่าสั่นค่ะของกระเต็มกระตาจนสวดกระตาบ่คะ
อืมพูดกลุ่มยังว่าหักลงโอ้ยจังสมองบ่ผ่าน
โอ้จนสวดจนพูน อืม
จะได้นี่
แต่ว่าหันจำบ่ได้ว่าเป็นหยัง
แม่น
ครับ
อืมแต่ตอนนอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆจำได้อยู่
บ่ได้ว่าแต่พี่ๆก็ลงเลยเนาะจำได้แต่ม่วนว่าหาอิหยังมาให้ได้เรื่องนี้
อื ม จำได้แต่ว่าเขาหาของมาให้ค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆแต่เก่าสั้นๆจังสิราคามันแม่นมันเข้าเนาะค่ะ ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ ฝากท่านผู้ชมติดตามแม่นกนำค่ะเพราะว่าดวงเพิ่นกำลังมาแล้วค่ะท่านผู้ชมดวงกำลังเข้าแล้วค่ะเลขสามโตกับเข่าแล้วสองโตล่างกับเข่าค่ะเข่าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่นกครับเลขสามตัวครับศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับอายุหกสิบห้าปีครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนอยู่ได้นี่แหละครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่นกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์ห้าศูนย์หรือว่าศูนย์เก้าศูนย์ครับบ้านเลขที่หนึ่งสองสามอายุหกสิบห้าปีครับเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโนทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมโนทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ